ขอทางหน่อยนะครับขอทาง
ขออนุญาตนักข่าวครับ
ทางไม่ได้นั่ง
เรากลัวอะไรไหมคะกังวลอะไรไหมตอนนี้
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
แจ้ง20ให้การที่เหตุรีบแจ้งพศ
ครับผมไม่แจ้ง
ไปแล้วครับไปแล้วนะการกลับไป เอากี่คนนะเข้ากี่คน เข้าเรามีแล้วของหลักคนด้วยครับตัว
พี่คะนี่พี่เข้าสอบ
ครับเดี๋ยว
ทำไมถึงก่อเหตุ พอจะบอกได้ว่า เรากลัวอะไรไหมคะกังวลอะไรไหมตอนนี้
ไม่กังวล
ค่ะ
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
พี่ยัง รบกวนเจ้าหน้าที่ทำงานก่อน
ผู้ต้องหาค่ะผู้ก่อเหตุแล้วนะคะสาเหตุที่แท้จริงในการก่อเหตุครั้งนี้เกิดจากอะไรคะ
เบื้องต้นที่พูดคุยนะครับในการซักถามเนี่ยก็เกี่ยวเรื่องของปัญหาในเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินมรดก นะครับในการที่แบ่งเหมือนกับว่าทางผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับในเรื่องของการแบ่งมรดกอะไรประมาณนี้นะครับ
เป็นลักษณะของการเตรียมการไหมครับปืนนี่คือเขาพกติดตัวอยู่
นำมาด้วยครับนำมาด้วยครับ
คือวันนี้เขามีการนัดหมายอะไรกันยังไงครับท่าน
นัดหมายไม่ได้ทราบรายละเอียด
คือการเตรียมการของเขาการที่นำปืนมาเพื่อเจรจาครั้งนี้เจตนาของเขาต้องการมาสร้างปัญหาหรือมาแค่ข่มขู่หรือมาเพื่อที่จะ
คือ ที่เบื้องต้นที่พูดคุยก็มาพูดคุยสอบถามเกี่ยวเรื่องของการแบ่ง เรื่องของมรดกอะไรพวกนี้นะครับครับ
แล้วอะไรที่เขาทำให้เขาต้องตัดสินใจยิง
ก็คง
ข่มขู่ญาติขนาดนั้น
ตรงนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับว่าคือประเด็นในเรื่องของการสอบสวนรายละเอียดเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวนเพราะเมื่อครู่เราเพิ่งจะควบคุมสถานการณ์ได้ก็ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าอาจจะใช้เวลาสักนิดในการว่าข้อสาเหตุที่แท้จริงอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ
เบื้องต้นข้อหาที่เราสันนิษฐานว่าจะต้องแจ้งข้อหา
เบื้องต้นนะครับก็เข้าข่ายเรื่องในการพยายามฆ่านะครับแล้วเรื่องของการใช้อาวุธปืนนะครับการยิงปืนนะครับการพกพาอาวุธปืนอะไรพวกนี้นะครับที่ชัดเจนนะครับ
แล้วตัวผู้บาดเจ็บเองตอนนี้เขามีศักดิ์เป็นอะไรกับตัวคนก่อเหตุ
เป็นน้องสาวครับ
แท้
ครับเห็นรับแจ้งว่าเป็นน้องสาวนะครับ ส่วนคนเจ็บก็เห็นแจ้งว่าพ้นขีดอันตรายนะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดนะครับ
คนเจ็บ
ท่านคะจากพฤติการการนำปืนเข้ามาในที่เกิดเหตุระหว่างการเจรจาก็ถือเป็นเรื่องของ การพยายามฆ่าค่ะ
คือพยายามฆ่านี่คือเขายิง มีผู้บาดเจ็บได้รับ คมกระสุนบาดเจ็บจากการใช้อาวุธปืนยิงของเขานะครับ ว่าแล้วส่วนรายละเอียดนะผมบอกว่าต้องไปสอบสวนให้ชัดเจนว่าสาเหตุที่ยิงเกิดจากอะไรนะครับมีการโต้เถียงกันก่อนหรือไม่หรือว่าเกิดจากอะไร นะครับตรงนี้ต้องอยู่ที่พนักงานสอบสวนต้องสอบสวนให้ปรากฏความชัดเจนขึ้นมานะครับ
เขาบอกไหมคะว่าวันนี้ตั้งใจจะมาเคลียร์หรือว่ายังไงคะ
คือเขาบอกแค่ว่าจะมาคุยพูดคุยเรื่องการแบ่งมรดกที่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรนะครับ
แต่ตอนแรกเขาเห็นว่าทะเลาะกับทางหลาน
ไม่ตรงนี้ผมยังไม่ได้ซักถามนะครับเพราะเมื่อกี้เมื่อเข้าไปก็พยายามที่จะ ควบคุมสถานการณ์ให้ได้นะครับไม่ให้สถานการณ์บานปลายหรือทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่โดยรอบเนี่ยได้รับผลกระทบหรือเกิดอันตรายขึ้นมา
ตอนที่เข้าไปคุยกับเขาเขามีท่าทียังไงบ้าง
นะครับ ท่าทีก็เริ่มสงบลงนะครับก็ใช้เวลาครับก็มีการพูดคุยซักถาม นะครับก็ทำให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยเริ่มลดความตึงเครียดลงนะครับก็ทำให้เราควบคุมสถานการณ์ได้โดยไม่มีเหตุอะไรนะครับ
อาวุธปืนนี่เป็นของเขาเองหรือว่าเขาเอามาจากไหน
ก็เป็นของเขาแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องอยู่ที่เราตรวจสอบก่อนนะว่าปืนเนี่ยมีทะเบียนไม่มีทะเบียนนะครับตรงนี้ไม่ยากครับไม่นะครับ
ตอนก่อนหน้านี้ค่ะที่บอกว่า
เขามีอาการ
ก็เข้าที่ควบคุมได้ก็สงบลงนะครับก็เราก็ปล่อยให้เขาในการ พูดคุยนะครับใช้ลักษณะของการพูดคุยเป็นหลักนะครับไม่ได้เข้าไปเพื่อจะกดดันอะไรเพราะว่าในพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ปิดที่ไม่มีพี่น้องประชาชนโดยรอบที่อาจจะเป็นอันตรายนะครับก็เราก็กันพื้นที่แล้วก็ใช้เวลาในการพูดคุยเจรจานะครับ
ตอนนั้นเขาร้องขออะไรไหมคะ
ไม่ได้ร้องขอ
ก่อนหน้านี้อะค่ะทางผู้ก่อเหตุเองก็มีพฤติกรรมว่าจะปลิดชีพตัวเองไป ทางตำรวจใช้เทคนิคอะไรที่ทำให้การเจรจาครั้งนี้ ปืนแล้วประสบความสำเร็จในการเจรจา
คือการเจรจาเราก็ต้องเข้าใจนะครับเข้าใจความรู้สึกของเขานะครับว่าบางทีผู้ก่อเหตุว่าเขามีปมหรือว่ามีความกดดันเรื่องอะไรนะครับเราต้องเปิดใจรับฟังเขาก่อน นะครับเพื่อให้เขาระบายนะครับเราไม่ได้ว่าเรา จะเข้าไปควบคุมสถานการณ์โดยการใช้กำลังโดยทันทีนะครับก็ต้องประเมินดูว่าจำเป็นหรือยังที่จะต้องยกระดับในการใช้กำลังนะครับซึ่งสถานการณ์นี้ไม่จำเป็นนะครับ ผมก็ได้เข้าไปพูดคุยด้วยตนเองนะครับก็พยายามรับฟังปัญหาเขานะครับก็เพื่อให้เขาสงบลงจนเขายอมที่จะมอบอาวุธปืนให้กับเจ้าที่ตำรวจ
ตอนที่เขาเล่าปัญหาเขาเครียดไหมคะเขาพรั่งพรู
นะครับ ก็เครียดอยู่ครับเครียดครับก็เหมือนกับเขากดดันเครียดอยู่ครับ
มูลค่าเยอะไหมคะ
มูลค่าเนี่ยไม่แน่ใจ นะครับเดี๋ยวต้องสอบสวนรายละเอียดว่า คือแต่เห็นที่แจ้งเนี่ยเขาก็มีพี่น้อง8คน นะครับ8คนก็อาจจะผลกระทบเรื่องการแบ่งทรัพย์สินอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
8 คนยังอยู่หมดเลยไหม
อืม
เห็นแจ้งว่าอยู่5เสียชีวิตไป3นะครับ ครับ
อืม
ไม่ตรงนี้ยังครับเดี๋ยวขอสอบสวนนะครับ
เบื้องต้นพอทราบจำนวนเงินมรดกที่เป็นชนวนเหตุยังคะ
ไม่ทราบครับ
เขายังไม่ได้ให้การในส่วน
ยังครับคือตอนนี้อย่างที่เรียนพี่น้องสื่อมวลชนคือการสอบสวนเชิงลึกเนี่ยต้องให้พนักงานสอบสวนสอบสวนก่อนนะครับเบื้องต้นนี่เราแค่ซักถามแล้ว คุยเบื้องต้นนะครับเพราะว่าเหตุเพิ่งเกิดแล้วก็ต้องรีบอย่างที่เรียนว่าเราต้องรีบควบคุมสถานการณ์ให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับก็ประเมินสถานการณ์ตรงนี้ก่อนนะครับส่วนในเรื่องของการสอบสวนรายละเอียดว่ามูลเหตุอะไรเนี่ยก็เป็นภายหลังนะครับเมื่อเราควบคุมสถานการณ์ได้ต่อไปก็เรื่องรายละเอียดเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับก็ใช้กระบวนการไป
ในที่เกิดเหตุอะค่ะท่านมีทั้งหมดกี่คนนะตอนที่เกิดเหตุอะค่ะมีใคร
ตอนที่เกิดเหตุที่ได้เห็นเนี่ยนะครับก็ มี3คนมีรวมผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ โอเคนะครับ
ท่านครับ
ครับ
ตอนที่เรามีการพูดคุยเจรจากับเขาเนี่ยครับ เห็นทราบว่า เขามีการให้ข้อมูล แม้ว่าทำไมถึงตัดสินใจยิงน้องสาวคือปืนเนี่ยมันไปโดนน้องสาวแค่คนเดียวทำไมเขาถึงตัดสินใจนัดเดียวไปโดนยิงผู้หญิงคนนี้
ก็อย่างที่บอกว่ามูลเหตุมาจากเรื่องของการแบ่งมรดกนะครับแต่เรื่องของรายละเอียดว่า เหตุที่เกิดลักษณะอะไรเนี่ยต้องใช้เวลาในการสอบสวนนะครับแต่เบื้องต้นตามที่บอกว่ามูลเหตุเป็นประมาณนี้นะครับ
อืมเมื่อสักครู่ที่พูดคุยกับเขาล่าสุดในห้องอะค่ะอาการเป็นยังไงบ้าง
โอเคนะครับ ครับ แล้วก็ เริ่มสงบลงแล้วครับ นะครับตอนนี้ก็เป็นกระบวนการของการสอบสวนแล้ว
อืม
นะครับก็ตรงนี้คงน่าจะไม่มีอะไรก็เป็นขั้นตอนที่พนักงานสอบสวนก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการ
เห็น3แต่ว่ามีกี่คนเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ทางนู้นก็สอบสวนนะครับว่ามีใครบ้างอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่ตรงไหนยังไงระหว่างโดนยิงใครอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับต้องก็สอบสวนไปโอเคนะครับ
3 รวมผู้ก่อเหตุเป็น4ถูกไหม3
เห็น3แต่ว่ามีกี่คนเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ทางนู้นก็สอบสวนนะครับว่ามีใครบ้างอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่ตรงไหนยังไงระหว่างโดนยิงใครอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับต้องก็สอบสวนไปโอเคนะครับ
3 รวมผู้ก่อเหตุเป็น4ถูกไหม3